ลุกขึ้นสู่ความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพลอยลั่นน้อยลิ้วลม แต้มโลกมนให้พ้นเศร้าระงม บินเหนือปักตมมากมายพลายพนา เราคือผีเสื้อน้อยมีวิญญาณนักสู้ คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น อดกลั้นอุปสรรคนานา ด้านลมห่มฟ้า ด้นหาเส้นทางใฝ่ฝัน
เอาเรามาดูต่ออีกนะนะ ภูริทัตตจริยาจริยาที่สองว่าด้วยจริยวัตรของภูริทัตตนคราช นะ เล่มที่สามสิบสามข้อที่สิบสอง ฮะ อืม เอางูก็ข้อสิบสามเดี๋ยวเอานี่ไปอีกก็ได้นะท่านศีลทุกอัน อีกเรื่องหนึ่ง ในการเมื่อเราเป็นพญานาคชื่อภูริทัตมีฤทธิ์มากเนี่ยเป็นพญานาคก็คือพญางูใหญ่ เนี่ย พญางูใหญ่เนี่ยพญานาคเนี่ย ก็พญางูใหญ่เราไปยังเทวโลกพร้อมกับท้าว วิรูปักษ์ มหาราชในเทวโลกนั้น เราได้เห็นทวยเทพผู้สมบูรณ์ด้วยความสุขโดยส่วนเดียวจึงสมาทานศีลวัด เพื่อต้องการจะไปยังสวรรค์นั้น เราชำระร่างกายบริโภคอาหารพอเป็นเครื่องเลี้ยงชีพแล้วอธิษฐานอุโบสถมีองค์สี่ มีองค์สี่ประการว่าผู้ใดพึงทำกิจด้วยผิวหนังก็ดีด้วยเนื้อก็ดีด้วยเอ็นก็ดีด้วยกระดูกก็ดีขอผู้นั้นจงนำเอาอวัยวะที่เราให้นี้ไปเถิด แล้วนอนอยู่บนจอมปลวก โอ้โหไม่กลัวอะไรเลยนะเรียกว่าให้เลยนะจริงๆก็คือว่า ในความหมายเชิงลึกก็คือว่าถ้าท่านมีวิบากอะไรอะไรที่มันเลี่ยงไม่ออกแหละ ใครจะต้องมาทำลายทำลายเอาเลือดเนื้อเอาชีวิตไปทำประโยชน์อะไรอะไรก็ยอมหมดนะ คือยอมชดใช้วิบากแล้วก็ถือเป็นการบำเพ็ญกุศลไปด้วยว่าเออนะวิบากก็หมดด้วยเอ้าก็ให้คนอื่นได้รับประโยชน์ไปอะไรอะไรก็ได้นะที่คนอื่นได้รับประโยชน์แม้ชีวิตเลือดเนื้อเรามันจะนะต้อง ลำบากต้องเดือดร้อนก็ยอมได้หมดนะ พราหมณ์ อาลัมพานอันบุคคลผู้ไม่รู้อุปการะที่บุคคลอื่นทำแล้วบอกแล้วได้จับเราใส่ไว้ในตะกร้าเนี่ยไอ้พราหมณ์นี่ก็เทวทัตนั่นแหละนะพวกไม่รู้อุปการะพวกไม่รู้บุญคุณเนี่ย ไม่รู้บุญรู้คุณใครมีประโยชน์ต่อตนเองก็ไม่รู้ จับเราใส่ไว้ในตะกร้าให้เราเล่นในที่นั้นๆแม้เมื่อพราหมณ์ อารัมพานใส่เราไว้ในตะกร้าแม้เมื่อบีบเราด้วยฝ่ามือเราก็ไม่โกรธเพราะเรากลัวศีลของเราจะขาดเห็นไหม โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆเลยเนาะ พวกเรานี่เป็นไงนะส่วนใหญ่นะแต่ก่อนเป็นไงไม่รู้จักศีลเป็นไงโอ้ เราก็โกรธเพราะกลัวศีลของเราจะไม่ขาด ใช่ไหม เอ้ยเราโกรธเพราะกลัวศีลของเราจะไม่ขาด ใครทำไม่ถูกใจเราอย่างงุนงี้เป็นไงโกรธไม่ได้อย่างนี้มันต้องโกรธสิทำงี้ได้ไงทำงี้ได้ไงไม่ได้ต้องโกรธต้องโกรธต้องไม่พอใจ เอ้ยต้องโกรธโมโห อาฆาตพยาบาทน้อยใจเว้าใจแหว่งใจทำงี้ได้ไงทำนี้ได้ไงไม่ได้ไม่ถูกต้องต้องทำดั่งใจฉันเท่านั้นฉันจึงจะไม่โกรธทำไม่ได้ดั่งใจฉันโกรธเลย อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะอะไร ฉันกลัวความต้องการของฉันมันจะขาด เพราะฉะนั้นเมื่อฉันต้องการมากๆก็จะกลัวว่าศีลมันจะไม่ขาด เพราะถ้าศีลมันไม่ขาด เป็นไง ความต้องการของฉันมันจะขาด ความต้องการแบบยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันจะขาดเพราะฉะนั้นถ้าศีลขาดความต้องการของฉันมันจะไม่ขาด ความต้องการแบบยึดมั่นถือมั่นมันจะไม่ขาดฟังแล้วเข้าใจไหมนี่ฟังรู้เรื่องไหมนี่ รู้เรื่องด้วยเหรอ เคยเป็นไหมเคยเป็นด้วยเหรอแล้วเป็นไงสุขหรือทุกข์ ทุกข์ ทุกข์แล้วทำอีกทำไม ทุกข์แล้วทำอีกทำไม เอออย่าไปทำนะไอ้ที่ศีลมันจะขาดมันให้เป็นเหมือน ช้างโพธิสัตว์เหมือนงูโพธิสัตว์เหมือนงูใหญ่นาคโพธิสัตว์นะ พญานาคราช นะงูใหญ่โพธิสัตว์ที่ท่านโอ้โหใครจะทำไม่ดียังไงยังไงกับท่านเนี่ยท่านก็ไม่โกรธเพราะว่ากลัวศีลจะขาดเพราะถ้าศีลขาดสุขหรือทุกข์ทุกข์ถ้าศีลขาดเป็นทุกข์ถ้าศีลไม่ขาดทุกข์ไหมไม่ทุกข์จะไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ใจจะไม่ทุกข์อันดับแรกใจจะไม่ทุกข์ โรคเรื่องร้ายใหม่ไม่มี ไม่มีมีแต่ความแข็งแรงมีแต่เรื่องดีเท่านั้นอันใหม่แต่โรคเรื่องร้ายเก่าที่มีมาแล้วก็จะเบาด้วยแล้วก็หมดไปด้วย นะเพราะฉะนั้นต้องศีลศีลศีลมั่นคงประกันภัยนะท่านถึง ท่านแก่นล่าถึงบอกศีลมั่นคงประกันภัยศีลมั่นคงประกันภัย มันดีที่สุดในโลกเลยศีลนี่ยิ่งใหญ่นะ ศีลนี่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลย นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย นะ การที่เราบริจาคชีวิตของตนเป็นของเบาแม้กว่าหญ้าโอ้โห เนี่ยขณะบริจาคชีวิตของตนยังเป็นของเบากว่าหญ้าเลยนะเล็กน้อยเล็กน้อยเบากว่าหญ้าอีก การล่วงศีลของเราเป็นเหมือนดังว่าแผ่นดินว่างั้นโอ้โห ถ้าจะล่วงศีลเนี่ยมันหนักเหมือนแผ่นดินหนักเลยนะ แต่การสละชีวิตนี่เบายิ่งกว่าหญ้าอีกเบาสบายใจก็เบาไม่มีปัญหาใจเรานี่เบาสบายเลยแต่ถ้าล่วงศีลของเราเป็นไงเราจะหนัก โอ้โหความทุกข์นี่มันหนักดังแผ่นดินเลยนะ หนักเหมือนแบกแผ่นดินทั้งแผ่นดินไว้เลยมันหนักขนาดนั้นเลยนะการล่วงศีลนะ แต่การไม่ล่วงศีลนี่เป็นไงต่อให้ต้องเสียชีวิตเป็นไงเบาไหมเบายิ่งกว่าหญ้าอีก เบาก็หญ้าอีกคือเบาสบายไร้กังวลน่ะ มันมีสภาวะนั้นใครเข้าถึงสภาวะนั้นจะรู้นะ ยิ่งใหญ่มากใครเข้าถึงสภาวะนั้นมันเบาสบายไร้กังวลเพราะรู้ว่าชีวิตของตัวเองจะไม่เดือดเนื้อร้อนใจจะไม่มีวิบากร้ายเพิ่มจะมีแต่สิ่งดีเพิ่มเท่านั้นตราบปรินิพพานและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่น จะหวั่นไหวอะไรไหม ไม่หวั่นไหวเลยเกิดอะไรขึ้นก็เบาใจอ่ะใจมันเบามันสบาย เบายิ่งกว่าหญ้าอีกถ้าก็เปรียบเทียบเงี้ยแต่พอผิดศีลเป็นไงมันจะเป็นวิบากร้ายต่อตนเองต่อผู้อื่นมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมีแต่เลวร้ายลงเท่านั้นจำไว้นะ การผิดศีลไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมีแต่เลวร้ายลงเท่านั้น แล้วเลวร้ายอย่างหนักเท่ากับดินทั้งแผ่นดินด้วย การถูกศีลไม่มีอะไรเลวร้ายเลยมีแต่ดีขึ้นเท่านั้นดีขึ้นเท่านั้นดีขึ้นเท่านั้น ดีขึ้นก็นั่นแหละเท่ากับดินทั้งแผ่นดินเลย นะไม่ใช่ธรรมดามันมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นเท่านั้นมีแต่จิตสงบสบายมั่นคง เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลไม่รุ่มร้อน นะแล้วมีแต่ดีมากขึ้นเท่านั้น จะก็พูดวนไปวนมาอย่างนี้แล้วนะมันอธิบายไม่เก่งนะ มันเข้าใจสภาวะอันนี้อยู่ <laughs> เราพึงสละชีวิตของเราทั้งสิ้นร้อยชาติ เนืองเนือง นะจะต้องสละชีวิตร้อยชาติเนืองเนืองนี่เป็นเรื่องเล็ก เราไม่พึงทำลายศีลแม้เพราะเหตุแห่งทวีปทั้งสี่ นะเรียกว่าไม่ควรทำลายศีลเพราะเหตุแห่งทวีปทั้งสี่แม้จะต้องเสียทวีปทั้งสี่ไป เราครอบครองทวีปทั้งสี่ต้องเสียทวีปทั้งสี่เลยไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่ว่าบ้านหลังเดียวนะทวีปทั้งสี่เลยนะ ทวีปทั้งสี่คืออะไรโลกทั้งโลก แม้เราจะต้องเสียสมบัติทั้งโลก เราก็ไม่พึงทำลายศีล ยิ่งใหญ่ไหมพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์แม้จะต้องเสีย แผ่นดินทั้งแผ่นดินเลยทั้งโลกเลย จะต้องเสียทรัพย์สมบัติทั้งหมดในโลกไปเลย ก็ไม่พึงทำลายศีล เพราะการทำลายศีลนี่เป็นการทำลายประโยชน์สุขสูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่น แต่การไม่ทำลายศีลนี่การรักษาศีลนี่เป็นการรักษาประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและผู้อื่นไว้ ความผาสุกสูงสุดต่อตนเองและผู้อื่นนี่ตัวเองนี่แหละเป็นหลักเลยแล้วก็เป็นประโยชน์สืบเนื่องต่อผู้อื่นด้วย มันจะสืบเนื่องต่อผู้อื่น เพราะฉะนั้นนี่ต่อต้องต่อให้ต้องเสียชีวิตเป็นร้อยๆชาติก็คุ้ม เราพึงสละชีวิตของเราสิ้นร้อยๆชาติเนืองๆมันจะต้องเสียชีวิตก็ยอมเลยเสียทรัพย์สมบัติทั้งโลกก็ยอมเลยเสียชีวิตก็ยอมเลย เราไม่พึงทำลายศีลแม้เพราะเหตุ แห่งทวีปทั้งสี่ โอ้โหจะเสียทวีปทั้งสี่ก็อย่าไปเสียศีลไม่ทำลายศีล ถึงแม้เราจะถูกพราหมณ์อาลัมพานใส่ไว้ในตะกร้าเราก็ไม่ได้ทำจิตให้โกรธเคือง เพื่อ รักษาศีลเพื่อบำเพ็ญศีลบารมีให้เต็มชะนี้แหละนะโอ้โหเอาอย่างนี้เลย นะโดนยังไงก็ไม่มีปัญหา สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตาปีกบางๆสดสวยสูงค่า